สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปรัชญานะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปปัญหาที่เจอนะครับ ในการทำตัวของ MSA โดยการใช้โปรแกรม Excel นะครับ ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่คือการใช้สูตรที่ผิดพลาดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอันดับแรกก่อนคืออันแรกคือ bias นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรในตัวของ MSA Manual นะครับ ว่าเขาระบุยังไง ใน MSA Manual นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้คือการทำ bias ในตัว bias ของ MSA Manual ประเด็นแรกนะครับ ในการพิจารณาเนี่ยเราจะพิจารณาอยู่บนสมมติฐาน ว่า bias เป็นศูนย์หรือเปล่านะครับ แต่ ตัวที่เจอนะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับในการทำตัว bias ของ MSA Manual เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยอันดับแรกในการตัดสินใจนะครับใน format ที่ใช้นะครับ มันจะมีตัวอย่างอยู่นะครับ ตัวอย่างที่ใช้ นะครับ สิ่งที่ผมต้องการให้ดูคือ หนึ่ง สูตรที่เราใช้งานเนี่ยตัวแรกคือตัวนี้เป็นสูตรของ bias เมื่อเรามี sample หนึ่ง หนึ่ง sample เราพิจารณาบนตัวของตัวสถิติตัว t statistic หรือเราพิจารณาอยู่ในตรงนี้ นะครับ อ่ะนี่นะ นะครับ แต่ว่าทำไมถึงผมบอกว่ามีปัญหา ผมเจอว่า format ที่ผมเจอเนี่ยมันจะมีปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ bias ที่เราเจอคือเป็น bias ที่มาจากการใช้ control method นะครับของ control chart คือถ้าคุณใช้ stability ก็คือ x bar เห็นไหมตัวนี้จะเป็นสูตร bias อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมเจอหลายที่มากเลย ให้สังเกตดูดีๆว่ามันจะมีตัวนี้ เห็นไหมครับ ดี สอง star ซึ่งตัวนี้ มันคนละสูตรกัน ถามว่าผลมันได้เหมือนกันไหมถ้าผลได้เหมือนกัน แต่คนละสูตรคนละวิธีการ เพราะ bias มันจะทำได้ สอง วิธีการนะครับหนึ่งก็คือมีตัวอย่างมี master อยู่หนึ่งตัวนะครับและทำการทดสอบบนตัว master ตัวนั้นกับ สอง ใช้ข้อมูลจากที่เราทำตัวของ stability ดังนั้นถ้าใช้วิธีการผิดคำถามคือ ถูกหรือผิดครับ นี่คือหนึ่งตัวนะ ตัวแรกให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนะครับคือ linearity นะครับ linearity จริงๆในตัวของ MSA manual นะครับเขาก็มีการพิจารณาเป็นการพิจารณา เนี่ยครับลักษณะนี้นะครับขออนุญาตไปรวดเร็วเลยนะครับ คือเราต้องมีตัวอย่างเนี่ยครับเป็นตัว master ที่ทราบค่าเนี่ย นะครับ ที่มีขนาดแตกต่างกันห้า ห้า part นะครับเพื่อทำการพิจารณาว่าค่า bias นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ดังนั้นในสูตรของตัว linearity เนี่ยครับมันก็จะมีการพิจารณาทั้ง สอง กรณีเลย คือเราจะทำการหาเป็นสมการเส้นตรง นี่นะครับ โดยต่อจะดูตรงนี้นะครับ โดยในการพิจารณาสมการเส้นตรงเนี่ยตัว B ของการพิจารณา linearity ก็คือแทน bias นะครับ ส่วนตัว A เนี่ยก็คือแทน linear นะครับปัญหาอันดับแรกที่ผมเจอคือ ในการทำนะครับ ถ้าเราทำ linearity เนี่ยจะ cover การทำ bias ดังนั้นไม่จำเป็นต้องทำ bias นี่เป็นอันแรกที่ผมเจอนะครับ เพราะผมเจอว่าบางทีเจอทั้ง bias กับ linear อ่ะอันที่สองเนี่ยสูตรของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเขียนยากนิดหนึ่งนะครับ เป็นสูตรที่มีความซับซ้อนหน่อยหนึ่งนะครับในตัวนี้ผมให้ดูในรายละเอียดนะครับ สังเกตให้ดูดีๆนะครับ จุดที่ผมเจอปัญหาคือถ้าเป็นไฟล์ยกตัวอย่างเช่นนี้อันนี้ของลูกค้าผมที่ผมได้มานะครับ format เนี่ยที่ผิดเนี่ยสังเกตได้เลยคุณจะสังเกตได้เลยนะครับ ไฟล์เขาจะไอตรงค่าเส้นตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าสีน้ำเงินเนี่ยเรียกว่าตัวของช่วงความเชื่อมั่นนะครับเป็น U C I L C I เนี่ยเขาจะเป็นเส้นตรงอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมแต่ถ้าเป็น format ที่ถูกนะครับ ข้อมูลเขาจะเป็นลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับนะครับ มันจะต้องโค้งเพราะเป็นช่วงความเชื่อมั่นนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ แล้วตัวค่าของตัวค่าการคำนวณคือ t statistic เนี่ยที่ใช้ในการตัดสินใจนะครับอ่าส่วนถ้าเป็นของอ่าลูกค้าผมนะครับพอดีเขาได้มาจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาเคยอบรมด้วยเนี่ยผิดนี่คืออันที่สอง linearity ที่ผมเจอนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอันที่สามนะ ตัวที่สามที่ผมเจออีกตัวหนึ่งก็คือตัว จี อาร์ อาร์ นะครับ ตัว จี อาร์ อาร์ เนี่ยในตัวของที่เราพิจารณาเห็นไหมครับ จี อาร์ อาร์ ตัวนี้ เราจะเห็นชัดเจนเลยตัวนี้เป็นคือ จี อาร์ อาร์ ที่เป็นตัวของ X bar R method นะครับ จี อาร์ อาร์ ที่เป็น variable data ที่ผมบอกว่าผิดนะครับ ที่ผมเจอผิดบ่อยก็คือ หนึ่ง เจอเคสนี้เลย ในการพิจารณานะครับ เราจะเห็นว่าตัวของตัวนี้บางทีเนี่ยจะมีการโดนคาคือตรงนี้สังเกตดูนะครับ เขาบอกว่าต้องมีตัวอย่างกี่ตัว มากกว่าหรือเท่ากับสิบใช่ไหม แต่ในในข้อที่สองบอกว่า refer to appraiser as A B C แล้วก็ et cetera คือตัวอย่างเช่น ดังนั้นคำถามคือในตัว จี อาร์ อาร์ ที่เป็นตัวของ variable data ระบุไหมครับว่าต้องใช้พนักงานทั้งหมด สามท่าน ถ้าผมใช้ สองท่านผิดไหมอ่ะถูกไหม มันไม่ได้บอกใช่ไหมครับอ่ะโอเคไหมครับอ่ะนี่คือตัวที่ผมเจออ่ะแล้วมันก็มีรายละเอียดอื่นอีกนะ ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะ ตัวสุดท้ายที่ผมเจอปัญหาบ่อยมาก คือตัวนี้ครับ จี เอ็น อาร์ attribute อ่ะมาดูความสนุกของมันนะครับ ตัว จี เอ็น อาร์ attribute นะครับ ในการพิจารณาเนี่ยเขาก็จะมีการเขียนรายละเอียดไว้ จริงแล้วมันต้องอ่านเยอะค่อนข้างเยอะมากเลยอ่ะสิ่งหนึ่งที่ผมต้องการให้ดูคือ ในตัวเนี้ยมันอยู่ๆเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเป็นตารางนี้เห็นไหมครับ attribute เห็นไหมครับ ในตัวเนี้ย attribute เราจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด สาม คนทำสามชั้นนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด ห้าสิบ sample อ่ะเรียนถามว่าในตัว จี อาร์ อาร์ attribute มีการระบุไหมครับว่าจะเป็นต้องเป็น ห้าสิบ sample หรือว่ามันแค่ตัวอย่างนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ประโยคนึงนะครับ มีการระบุเรื่องการพิจารณา sample size ในตัวอย่างด้วย เห็นไหมครับอ่ะท่านไหนโดนออกคาบ้าง ลองระบายดูนะครับ เนี่ยนะครับ ความจริงออกคาไม่ได้นะครับ สนใจอบรมก็ติดต่อได้นะครับ คุณจะได้รับความจริงในการทำตัวสถิตินะครับ ขอบคุณครับ